สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเรานะคะที่ช่อง
ครับ
pimpatty นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแพทก่อนนะคะ
เย
แต่ค้ลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของน้องอนาคินของเรา
เย้
วันนี้นะคะอนาคินก็คือครบรอบหนึ่งปีนะคะ วันที่ สิบหก ตุลานะคะ ครบรอบหนึ่งปี เช้านี้นะคะ พวกเราก็เลยพาอนาคินมาใส่บาตรก็คือทำกับข้าวเองเก้ารูป
พาคิงคินมาใส่บาตรครับผม
แล้วก็เมื่อวานก็ไปซื้อของซื้อของมา
ถวายสังฆทาน
เตรียมที่เออแล้วก็จะถวายสังฆสังฆทานต่อเนาะก็คือเช้านี้ก็คือจะทำบุญหนักๆอือหือเสร็จแล้วก็คือจะพาคินคินไปนอนต่อ
ครับผม อา ครับ
แล้วก็
ช่วงบ่าย
บ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวเราจะพาคินคินไปเที่ยว
ๆ เย
เดี๋ยวจะไปไหน้นะคะ ติดตามนะคะ เดี๋ยวใส่บาตรก่อนแล้วก็เดี๋ยว insert food บรรยากาศให้ดูนะคะเป็นไงคะวันนี้วันเกิดแล้วอยากได้อะไรครับบอกพ่อ
ครับ ครับผม อือฮึ
บอกพ่ออยากได้อะไร
ได้อะไรดี บึ้น ๆ ไหม
มึนๆไหมคะ
บึ้น ๆ ไปพระมาแล้วนิมนต์พระดีกว่า
พระมา ไปไปไป
นิมนต์ครับ
เฮ้คินคินจะไปไหนครับ Ready? Ready Go เดี๋ยวจะพาคินคินไปเซอร์ไพรส์นะคะ ไป วันนี้คนขับรถเป็นคุณพ่อ
ครับผม
คนเพราะว่าคนขับรถป่วย แล้วก็มีพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็มีตากล้องน้องเคนนะคะ มาด้วยนะคะ แล้วก็คินคิน พอไหมคะ โอ้โห มองวิว มองวิว เป็นหนุ่มแล้วเจ๊ โอ้โห เป็นหนุ่มแล้ว มาพักแทนไปที่พี่เจนะคะ ฮัลโหล พี่เจอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พารากอนนะครับผมระหว่างนี้ก็ให้คินคินพักก่อนเพิ่งจะตื่นเราก็พ่อแม่มากินข้าวก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปโอเชียนเวิลด์กันใช่ป่าวะเขาเรียกอะไรนะ
สยามโอเชียนเวิลด์
สยามโอเชียนเวิลด์ข้างล่างกันครับพ่อแม่ขอเติมพลังกันก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องอุ้ม
ใช่ คินคินก็ขอเติมพลังค่ะ คินคินอ่ะ
เติมพลังด้วยอะไร
ไข่ตุ๋นคินคินชอบกินไข่ตุ๋นที่ซุกี้มาสามากเพราะแม่ชอบมากินที่นี่คินคินก็จะได้กินไข่ตุ๋นประจำนะคะ
อืม
เป็นไงคะคินคินเรากินไข่ตุ๋น
กินไข่ตุ๋นไหมคะ
ไข่ตุ๋นไหมคะ
กินไข่ตุ๋นไหมคะ
รอฟื้นก่อนรอฟื้น
ตาไหลตลอด
โอเค สอง
อ่ะ
โอเคเราก็อยู่ที่ Sea Life แล้วนะคะ ก็คืออยู่ชั้น
ครับผม
บีหนึ่ง
บีหนึ่ง
ของสยามพารากอนเนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในการบัตรราคา
ได้ หกร้อย
หกร้อย
เท่าไหร่นะ
นิดๆ เออหกร้อยนิดๆนะคะต่อคน
อ่า
ซึ่งอนาคินเข้าฟรีค่ะก็
ก็เด็กเข้าฟรีถึงสามขวบ
ใช่ เมื่อกี้เราทำบัตรเอ่อไอ้นี่ไว้ด้วย รายปี
รายปีให้พี่เลี้ยง
ใช่ ซึ่งรายปี หนึ่งพัน บาท เอ้ยหนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท รายปีอันเนี้ยเรากะว่าแบบบางทีเรามาอีเวนต์เนาะ
แล้วก็ปล่อยลูกลงมาเล่นกับพี่เลี้ยงมาดูสัตว์ครับ
ใช่ ไปเข้าไปดูปลากันค่ะ โอ้โห นี่ก็พี่แพทเป็นครั้งแรกนะคะที่มา แต่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งใครก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งแรกที่มาก็จะแบบเป็นอีเวนต์ก็เลย รองเท้าเหลืองเหมือนกันเลย ชุดก็เหมือนกันเลย พี่คินโอ้โหขึ้นเลยพี่คิน
พี่จะจับไหมคะ The cow, the cow goes right over
เออพี่คิ
there.
นรู้สึกไงบ้างคะ
ชอบไหมลูก
ชอบไหมคะ
ส่งนิ้วลูก อ่า แต่แต่นิดนึงนะ เก่งมากครับลูก
เก่งมาก
ตัวนี้เรียกว่าเม่นทะเลหนาม
มาอีกตัวแล้วข้างๆ
ไม่รู้ลูกสนุกหรือเปล่าแต่แม่สนุกมาก ไม่เบิ้ลเบิ้ล
ใช่ใช่ใช่
มาคู่เลย มาคู่เลย โอเค เมื่อกี้เราก็คือเดิน Sea Life นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อนาคินนะคะก็
ชอบชอบไหม
ชอบไหมคะคินคินชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบไหมครับ
ชอบไหมคะ
enjoy ไหม
ก็อ่ะแม่แม่เอาความรู้สึกคินคินละกันที่แม่เห็นนะ คือเขาก็ชอบนะ คือรู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจแบบอย่างนีโม่หรือสัตว์ที่แบบหน้าตาน่ารักอ่ะเขาจะชอบ
ครับ
แต่ว่ามันมีสัตว์ที่แบบตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆหน้าตาน่ากลัวก็จะ
ใช่ ก็คือกระโดดขึ้น
กระโดดขึ้นหลังพ่อเอ้ยอกพ่อเลยอ่ะอืม
หลังพ่อเลย อกพ่อเลยนะคะ ก็บางอันก็รู้จักบางอันก็แบบเหมือนยังไม่รู้จักก็เลยกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะ เราก็จะพาเขามาเรื่อยๆ
ครับให้เขาคุ้น
เขาก็จะแบบให้เขาคุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วค่ะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะขึ้นไปชั้นสามเราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้คินคินกันพ่อจะซื้อหนึ่งอัน
ครับผม
แม่มามีจะซื้อหนึ่งอัน แล้วก็เราก็จะซื้อการ์ดวันเกิดให้คินคินด้วย เราอะกะจะเขียนการ์ดให้ลูกทุกปีแล้วก็จะเก็บใส่กล่องเขาไว้ตอนโตแล้วก็ให้เขามาเปิดอ่านไปค่ะขึ้นไปข้างบน
อ้อ ครับผม ครับผม
อยู่ชั้นสามแล้วนะคะซึ่งชั้นสามก็คือจะเป็นโซนของเล่น
ครับผม
แล้วก็เป็นแผนก
อะไรของเล่น
B Train ก็คือมีแบบการ์ด มีเครื่องคงเครื่องเขียน ก็เดี๋ยวซื้อทุกอย่างที่ชั้นนี้เลย
ครับ
แล้วก็กลับบ้าน
อืม
คิดเลือก อันนี้ โอเค
เออ
อะไร โอเคหมามีซื้ออันนี้ให้นะหมามีได้ของขวัญแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ กินกินชอบกดรีโมทมาก หมามีจะซื้อให้ Happy birthday to you กินกิน Happy birthday to you นี่แต่แจ๊ทำได้แล้วนะ ลูกชอบมาก
A few moments later.
นี่
เอ้าทำไมยิ้มอ่ะ
นี่
ยิ้ม
นี่
ชอบดิ
นี่
เออ
นี่ไง
เออ เอา
เรียบร้อย
พ่อ กินกินชอบไหมคะ อ่าพ่อ พ่อซื้ออะไรคะ
เรียบร้อยได้แล้วกินกินชอบแน่นอน
รสโคโค่เมลอน
เออ
Happy Birthday คินคิ
นี่
นชอบของใครกว่ากันคะ อ้าว
ไหนกดนี่กด
เธอจะเป็นพ่อคนโปรดของคินคินตลอดเลยนะ
แน่นอน
เย้
อันนี้ก็ชอบใช่ไหมคะ ชอบ
ชอบ
โอเค และแล้วนะคะ เราสองคนก็ได้ของขวัญวันเกิดให้คินคินแล้วนะคะ
ครับผม
มันมีซื้อแบบเหมือนรีโมทนะคะสำหรับตั้งแต่เด็กหกเดือนขึ้นไป ส่วน daddy ซื้อรถ
รถโคโค่เมลอนมีเพลง เพราะคินคินโตมากับเพลงโคโค่เมลอน
<laughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวมามิกับ daddy ไปจ่ายเงินก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อการ์ดแล้วก็กลับบ้าน
ครับผม
ไปค่ะไปเป่า
นี่ก็ห้าโมงแล้วเดี๋ยวง่วง
ใช่เดี๋ยวไปเป่าเค้กที่บ้านกัน
ไปครับ
เรามาซื้อ
การ์ดวันเกิดครับผม
เอาเนี้ยเหรอ
อันนี้
ชัวร์ชัวร์เปล่า
ไหม Made for a very special son with love
อันนี้ก็น่ารักดีนะ
อันไหนดี อันนี้ดีกว่านะ
อันนี้มันดูสดใสกว่าโอเค
สดใสสดใสดี
เดี๋ยวซื้อกลับไปเขียนให้คินคินกันนะคะ ไปค่ะพ่อ
ไป
คินคินง่วงแล้ว
อืม
ทุกคนแต่ว่าอยากจะบอกว่าวันนี้วันเกิดคินคินใช่ปะแล้วคินคินเหมือนจะไม่สบายนิดๆอ่ะแบบตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะก็คือ
อืม น้ำตาเยิ้มเยิ
น้ำตาเยิ้้มๆแล้วก็มีน้ำมูกนิดๆแต่ว่าคือเขาก็ยังสดใสอยู่นะแต่มัน
มน้ำมูกไหลนิดนิด ครับ
คือเรารู้สึกอะว่าเขาแบบ
ป่วยนิดนิด
ป่วยนิดๆ แต่เขาคือแข็งแรงมากแบบ
อืม
เหมือนอยากออกมาเที่ยวอยู่อะไรยังยังสดใสอยู่แต่มันมีความแบบป่วยๆนิดนึง
อืม
แล้วมันเป็นวันเกิด
ก็เดี๋ยว
รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านไปพักผ่อน
อืมไปเป่าเค้กที่บ้านกัน
ครับผม โอเค
โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะอือหือ
ครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะจุดเทียน เป่าเค้ก birthday คินคินกันครับผม
Birthday คินคิน นี่พระเอกเราอยู่นี่
นี่ นี่ก็มีย่าย่ามาด้วยย่าย่ามาเป่าเค้กอวยพรคินคินด้วย
มาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
เค้กรูปอะไร
เงี้ยวเงี้ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
จิ๊บจิ๊บ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ตอนนี้ถึงเวลาให้ของขวัญคินคินแล้ว ของขวัญให้คินคิน Happy birthday to you อันนี้ของมามี อันนี้ของ daddy อุ้ยพี่เลี้ยงเขามีของขวัญให้ด้วย
เออมีคน
โอ้ของพี่สลี่น่ารักมากเป็นชุด ไหนของบีบีโชว์สิ
ของบีบีแหละ
เออ
ซื้อตอนไหนอะ
เออไปซื้อตอนไหนวะ ว้าวมินเนี่ยน
มินเนี่ยน ซื้อตอนไหนอะ
แต่ที่มันมีออกไปฝั่งโน้น
อ๋อมินเนี่ยนสิ โอเคขอบคุณครับแล้วกิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Birthday boy
เร็วขอขอของขวัญย่าเร็ว บ้านพร้อมที่ดิน
อวยพรก่อนให้อาย่าอวยพร
ให้ย่าอวยพรก่อนอ่ะย่าย่าย่า
ย่าอวยพรก่อน
ขอให้เป็นเด็กดีเกิดมาแล้วมีแต่ความสุขไม่มีแต่ความทุกข์เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ
ครับ
เรียนเก่งๆจะได้ออกมาทำงานนะ
เย้
ไม่บึ้นบึ้นเนาะ
บึ้นบึ้น
อ้าว คิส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 ย่าย่าเออเย่อ่ะพ่ออวยพรลูกหน่อย
เฮ้ยเอาพันอะไรดีนะ เป็นเด็กดีนะครับผม แข็งแรงแข็งแรง รักพ่อรักแม่นะ
อือหืออืมอืม
รักยาด้วย
รักย่าด้วย
รักย่าด้วย รักย่า
อื
อืม
ยาก่อนด้วยสัญญาสัญญาก่อน
สัญญารักย่าด้วย
รักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกันกับย่าก่อน
โอ้โหเล่นของเล่นแล้ว มันมีว่าพรคินคินด้วย มันมีขอให้คินคิน มีความสุขมากๆนะครับคินคินอยากได้อะไรขอให้คินคินได้ทุกอย่างที่มันที่มันมีไม่เคยมีขอให้คินคินมีทุกอย่างเลย นะรักลูกนะคะโตมาเป็นเด็กดีนะ อย่าบึ้นบึ้นบ่อยนะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเหมือนพ่อนะ
วันพ่อเป็นยังไง
เรียนเก่งๆนะโอเคไหมอ่านหนังสือเยอะๆเรียนเก่งๆโอเคนะครับสุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยด้วย
ไม่ป่วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ Birthday boy
Birthday
เฮ้ เฮ้ เฮ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วบอกก่อนนะติดตามคินคินที่ละครอะไรละครของพ่อเรื่องอะไร น่านฟ้าชลาลัย
วิ่
คินคินจะไปเล่นละครค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย